สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Dead by Daylight นะครับ ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรที่แบบว่าแปลกๆกันหน่อยละกัน เอ่อผมแบบว่าเกิดว่างๆแล้วผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าถ้าเราลองเล่นเกม Dead by Daylight ในหน้าจอที่ผมเอาไว้อ่านแชททางซ้ายมือเนี่ย หน้าจอที่มันเป็นแนวตั้งเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกยังไงวะ แล้วผมก็ได้ลองแบบเข้าเกมมาดูนะครับ เราก็จะเห็นมุมมองที่แปลกไปนะครับ เพราะว่าเราเห็นฆาตกรเนี่ยยืนแบบเต็มตัวเลย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน อ่ะดู คือมันจะเห็นแบบ เหมือนดู TikTok อ่ะ คือ เป็นแนวตั้งอ่ะ เออ แล้วผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะเล่นยากไหมนะครับสำหรับตัวละคร The Nurse แล้วก็ ถ้าเกมจบไปอาจจะไปเล่นตัวอื่นด้วยนะครับ เรามาลองเล่นดูว่า <laughs> ความรู้สึกมันจะยังไง โอเค เดี๋ยวก็เรามาลองเล่น The Nurse กันนะครับ วันนี้ผมมาเล่นใน ไอ ดี ที่เอ่ออีก ไอ ดี นึงไม่ใช่ ไอ ดี หลัก perk ก็จะไม่มีนะครับ ก็ เดี๋ยวทำการเปลี่ยน perk อืมโอเค ประมาณนี้นะ perk ที่ผมมีของ The Nurse ก็ เอ่อจะมี Thanatophobia Deer Stalker นี่คือมองเห็นคนล้มนะครับ ที่ล้มอยู่ที่พื้นแล้วก็ อันนี้ perk หัวหมูฮิวชา แล้วก็ perk Whisper เอาไว้หาคนนะครับ เพราะว่า rank ประมาณเนี้ย สีเงิน แล้วมันสามขีดอ่ะ มันชอบมีคนเนียนก็เลยเอาไปดีกว่านะครับ โอเค ก็ส่วน add-on เดี๋ยวผมจะใช้ ใช้แบบ recharge ละกัน เพราะว่าผมไม่ไม่กล้าใช้ blink ไกล เพราะว่าเดี๋ยวมัน blink blink เลยครับ เพราะมุมมองมุมมองของเรามันจะแปลกมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวใช้แค่ add-on recharge ไว้สองอันก็พอ เดี๋ยวตัดไปอยู่ในเกมเลยแล้วกัน โอ้โห อยู่กันกับด่านใหม่เลยเหรอเนี่ย แล้วผมจะไปรู้ไหมเนี่ย โอเค ดูมุมมองนะครับ มันจะมุมมองมันจะเห็นแค่ซ้ายขวาแคบๆแค่นี้ แล้วก็ไอ้บนล่างเนี่ยจะเห็นเยอะมาก ขอหาคนก่อน perk Whisper บอกว่าตรงนี้มีคนวะแล้วแม่งต้องหัน <laughs> เราต้องหันหน้ามาทางนี้เพื่อเล่นเนี่ยนะ โอ้โห อืมเกือบโดน เขาเรียกว่า blind shot blink มาตีแบบไม่มีอีโก้ โดนไปนะจ๊ะน้อง เห็นป่ะตอน เกือบไม่โดน เวลาที่มันก้มก้มลงอ่ะ ตอนที่มันเหนื่อยอ่ะ มันเหมือนแบบไม่ได้ก้มเลยอ่ะ ปั่นไวมาก นี่ผมเพิ่งเจอคนเองนะ ปั่นอะไรจะไวขนาดนั้น ปั่นตรงไหนเราก็ไม่รู้นะครับ น่าจะมีคนไปช่วย เหมือนได้ยินเสียงคนวิ่งครับ ตรงนี้เจอละ มองตามได้เลยอ่ะ ดูดิ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน มันสวนกระแส กะระยะไม่ถูกเลย เรียบร้อย เสร็จสองเครื่องไปในระยะเวลาอันสั้น แต่ว่าก็ไม่ช่วยเพื่อนนะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนอ่ะ เน้นปั่นอ่ะ ไปไหนแล้ววะ ฟาดไปก่อน โอเคครับ ไปต่อนะ ชอบสวนกระแสเหรอเรา ไปต่อ อุ๊ย สนุกดีเหมือนกันนะเว้ย ความรู้สึกเหมือนแบบ มันเร็วมาก เสียงคนเดิน ป่ะเมื่อกี้ น่าเอา Nurse Calling มาว่ะ อะไรครับ ระยะเหมือนตีไม่โดนนะ แต่ตีโดน เฮ้ย รีบพับไม้โพด ตียับยับ <laughs> ตียับยับ ก้มหน้าแบบไม่ก้ม ก้มหน้าแบบไม่ก้มนะ ผมรู้สึกว่าแบบ โอ๊ย ผมรู้สึกว่ามันสนุกกว่า เพราะว่ามัน มันเร็วอะ เข้ามาในบ้านเหรอ แต่ระยะตีเราก็ต้องมากะกันใหม่นะครับ โอเคก็ อันนี้ก็จะเป็นของ The Nurse นะ จะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเราลองไปเล่น ตัวพวก The Wraith แล้วกัน ว่ามันจะรู้สึกยังไง ถ้าไม่ใช่ The Nurse นะครับ มันจะมีข้อได้เปรียบหรือเปล่า ถ้าเอามาเล่นแบบหน้าจอแบบแนวตั้ง โอ้โห ด่าน Raccoon City Police Station เนี่ยละ โอ้โห เห็นขวาน ผมเจอคน ผมว่าแล้วต้องมีคนเกิดตรงนี้ ผมเจอคนหนึ่งคนเลย แล้วดูขวานดิ แล้วผมจะโยนทุกอะ แล้วผมจะโยนถูกไหมเนี่ย เชี่ย ผมไม่คิดว่ามันจะอันนั้นนะ ไม่คิดว่ามันจะมาสตันนึกว่ามันแบบไม่เห็น มันคิดว่าผมไม่เห็น ตามไอ้สตีฟไป ด่านโคตรงงเลย แล้วมันเอาด่านมาเองด้วยนะ ผมบอกให้ ไอ้พวกเนี้ย สุดท้ายก็กลับมาที่เดิมนะจ๊ะ โอ้ย เชี่ย มั่วจัด ก้มเหรอ ก็มาดิไอตีฟ ไอตีฟนี่มันสายเปไม้นี่หว่า แต่เปไม้กับกระต่ายไม่ได้นะ มันต้องดึง ดึงเชิงหน่อย แล้วแม่งปั่นไปแล้วหนึ่งเครื่องอ่ะ โคตรไวเลย เสียงใครอ่ะ ยังไม่ได้เติมขวานนะผมอ่ะ กระโดดลงมาเหรอ เรียบร้อยครับโดน ไม่กล้าโยนว่ะ เออ ต้องใกล้ๆ ต้องใกล้ๆเลย เข้าหัวดิจ๊ะ ไม่ค่อยมีผลกับการเล่นกระต่ายนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามุมมองในการมองด่านมันเปลี่ยนไปเว้ย เราเห็นด่านมากขึ้นกว่าเดิม What the แล้วเข้ามาใต้ดินเพื่ออะไรเนี่ย สตีฟ เฮ้ย สตีฟมีโอ้โห มี perk ครบเลยนะ โอ้โห มากันเป็นทีม อืม ทำงานกันเป็นทีมนะพวกนี้ เดี๋ยวผมเติมขวานก่อนแล้วกัน ไม่มีขวานแล้วแบบไม่มันเลย เอาเจอใครอยู่วะเนี่ย กูหาที่เติมขวานไม่เจอ ด่านอย่างเปรต มีไม้อยู่ เฮ้ย มีอีโก้เหรอ เฮ้ย ไม่พับไม้ ผมเจอตี้โหดปะเนี่ย โอ้โห ตายยากหมดเลยนะ อืม น้องจะไปไหน เดินตีแบบไม่มีขวาน เดดบายแบบ TikTok อ่ะ <laughs> ตรงนี้มีคนปั่นหรือเปล่า อ่า เจอรอยเท้า ผมขอไปสตรีมมิ่งที่แพลตฟอร์ม TikTok ได้ปะ เฮ้ย โอ้โห มันมามาเป็นทีมมะเนี่ย มันช่วยกันไวจัด อะไรครับน้อง อะไรครับน้อง ไอ้ตีฟมึงโดนแน่ นั่น ใกล้ๆแบบนี้พี่จะไปพลาดได้ยังไงกัน ตายยากไปแล้วแบบ ตายยากไปแล้วแบบไม่มีอีโก้นะ มาดิ พับไม้ เร็ว ไม่ทันครับน้อง <laughs> พวกนี้น่าจะเป็นพวกมาจากแพลตฟอร์ม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่รับเกมฟรีอ่ะ <laughs> ช่วยเพื่อนแบบนี้หรอ ก็ตีนแตกไปนะ ไอ้สตีฟมันล้มจนเหนื่อยแล้วอ่ะ อ่า เอาแขวนก่อน ไม่รีบไม่ร้อน ผมมีโมลีนะ มันสนุกไปอีกแบบว่ะ จริงๆนะ ผมบอกจริง มัน มันรู้สึก รู้สึกสนุกกว่าเดดบายธรรมดาที่ผมเล่น เอาไอ้สตีฟยอมตายทำไมครับ โอ้โห ไม่มีเสาแล้วนะเนี่ย แขวนได้อยู่ จะอดดูโมลี่เหรอเนี่ย ไม่นะ แต่ตอนปลาขวานมัน มันไม่ชินอ่ะ มันเป็นแนวตั้งอ่ะ ไม่ใช่แนวนอนอ่ะ ตอนปลาขวานนี่คือเดาเอาเลย จิตสัมผัส ไปไหนละ เอ้ย ซอมบี้ ไม่ช่วยเพื่อนจริงๆหรอ เลือกด่านมาเองนะ คนมาเอาด่านมาเองเนี่ยนะผมไม่เกี่ยวเนี่ย แล้วเป็นด่านที่แบบหาเครื่องปั่นไฟยากมาก ชอบเล่นกันหรอ จะลงรูใช่ไหม จะลงรูใช่ไหม เดี๋ยวหลอก เดี๋ยวหลอกให้มันไปช่วยเพื่อน ทำเป็นปลาไม่โดนก่อน หลอกให้มันไปช่วยเพื่อน จะได้ดูโมลิ ยังไม่ไปเหรอ อุ้ยโดนสตันไกลอยู่นะ ช่วยเพื่อนเร็ว ไอ้เชี่ยโอ้โห แล้วยอมตายตอนที่เพื่อนวิ่งมาช่วย อดดูโมลีนะ จบ อดดูโมลีเลย โมลีเขียวดูมันเอาด่านมา ก็แตกไปก่อน อุ้ยไม่มีเสา เจอละ สนุกดีว่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูแต้มกัน เฮ้ย ไม่ได้โมลี่เลย เซ็ง ก็ประมาณนี้นะครับ แต้ม สองหมื่น แต่อดใช้โมลิ พวกนี้ก็เขาแพลตฟอร์มอะไรนะ Epic ป้าที่เขาแจกเกม Dead by Daylight ฟรีอะ แต่ว่าตอนนี้ไม่น่าจะแจกแล้วนะครับ Epic ก็แจกเกมฟรีนะ พวกที่ขึ้นรูปโลกเนี่ยก็น่าจะมาจากแพลตฟอร์ม Epic กัน น่าจะมา น่าจะมาปาร์ตี้สี่คนเลย ความรู้สึกที่เล่นหน้าจอแนวตั้งรู้สึกว่าเร็วเกมจากตัวละครที่ตัวละครเราเดินช้า เราจะรู้สึกว่าเหมือนเราใส่ Shadow Ball เลย ตัวละครมันจะเดินเร็ว แล้วก็มันจะความรู้สึกมันจะสะใจกว่าเวลาที่เราเล่นตัวละครเดินช้าๆ บางทีเราเล่นตัวละครเดินช้าอย่างกระต่าย อย่างตัวปืน อย่าง The Hack มันจะรู้สึกว่าไม่มันเกมมันดูเอื่อย มันดูช้า แต่ถ้าเราลองเล่นหน้าจอนี้แล้วอ่ะ ผมบอกเลยว่าโคตรความรู้สึกแบบแบบใหม่เลย โคตรจะมันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน บ๊ายบายไปละ